ดูจอ
ไป
อาโมอยู่ตรงนั้น
<laughs> มันมันไม่ยอมเดินแน่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เราจะมาปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ เย้
ๆไม่ต้องวิ่ง วิ่งได้ไงมันรถวิ่งไปวิ่งมา
พี่ป๊อปคุยกับ
ปล่อยโมได้ไหมอ่ะ อ้าว มันหล่น
มีคนดูปะ
อะไร มีบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาปั่นจักรยานเล่นกัน
ไปไปไปนู้นไป
ไปปั่นจักรยานเล่นกันใครใครมีใครพิมพ์อะไรมาใครอยากคุยอะไรกันคุยได้นะครับคนที่ถ่ายอยู่คือพี่ป๊อปนะครับ
ไม่รู้
พี่ป๊อปอุ้มหญิงโมอยู่ พี่ป๊อปเอ่อหมุนกล้องไปฝั่งนั้นก็ได้นะ ดูมีคนอยากออก
ครับ
นี่ เราต้องคุยกับเขาด้วยแล้วถ้าไม่มีแท็กจะไม่มีคนดู
อยากปล่อยโมแต่ว่า
ปล่อยได้ถ้าไม่มีรถปล่อยปล่อยเลย
แล้วมันจะรู้เนี่ยมันมีรถไม่รู้รถอ่ะ
ก็ได้ใครก็ดูอยู่นะ
โมห้ามวิ่งเบี้ยวนะ
โมมากับป้า โมไปไหนนะ โมโม มาดูอารมณ์ดี
โมโมมานี่
โม ในจอมันเห็นอะไรบ้าง โมหนูจะไปไหนลูก หนูร่าเริงมากเลย
โมมานี่
มองมานี่โอ้โห โอ้เหมือนไม่ได้ออกจากบ้านมานานนับปี โมไปหลังนี้กับป้าไป
โมห้ามวิ่งมั่วนะ
ฝั่งนี้กับป้าไป ไปโมไปเลย
โมมานี่
โมมาเลย
โมมา
แอบแอบให้อยู่ในบ้าน
จอมันหล่นบ่อยจังเลย โมมา โม โมไป โมโม โมมา เฮ้ยโทษครับ โมโมมานี่
ไม่วิ่งเร็วจังอ่ะ
รอป้าหยุด
โมวิ่งเร็วมากอ่ะ
โมหยุด มันหล่นบ่อยเนี้ย
ไหนมานี่เซ มีคนคุยแล้วไหมนะ
มาหาป้าป้าโมโมมานี่ โมหยุด
สวัสดีครับ นี่แล้วก็จะมาวิ่งกัน หญิงโม อิบ โม แล้วทิชชู่ก่อนไป อ่ะเดี๋ยวกายเฝ้าโมป้าไม่ได้หยิบทิชชู่มาเดี๋ยวป้าป้าหยิบทิชชู่ก่อน เอ๊บ น้องโมเออหนึ่งก้อนพี่ป๊อปโมวิ่งตามพี่ป๊อปไป อ่ะเดี๋ยวไปหยิบทิชชู่ก่อน เอาโมกลับบ้านเลย อ่ะ
หยุด เฝ้าอือก่อน
ไปแล้วไปเอาทิชชู่ก่อน สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกัน ตอนนี้ต้องหยุดชะงักก่อนเพราะว่าหญิงโมอืดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้หยิบทิชชู่มาก็กำลังกลับไปหยิบทิชชู่นะครับ นี่ กักตัววันที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ปาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นสามกิโลชั่งน้ำหนักเมื่อวานอ้วนขึ้นมาสามกิโลรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องออกกำลังกายแต่การจูงควินเหมือนไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าควินมันจูงได้ฉลิวมาก โดยที่ โดยที่เราแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ควินมันจูงเราไปหมด พี่ควินไหนดูเด้ จมูกหนูใหญ่จัง สวัสดี สวัสดี ระหว่างนี้เรามาคุยกันก่อน มาคุยกันได้นะจ๊ะทุกคนไหนดูซิมีคอมเมนต์อะไรบ้างหรือเปล่า โมโมวิ่งเหมือนกดเร่งความเร็ว น้องวิ่งตามน่ารักจังถ้าเป็นไซที่เราเลี้ยง จักรยานคว่ำแน่ๆเลยผมเคยคว่ำมาแล้วครับ จะบอกว่าเคยคว่ำมาแล้วอีควินพาคว่ำควินมันไม่ใช่หมาวิ่งปกตินะเมื่อก่อนนี้เราต้องฝึกกันนานมากเลยกว่าจะวิ่งกับจักรยานได้เนี่ย เพราะว่าควินมัน ก็แรงเยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันอายุเยอะละก็ ก็จะไม่ได้แรงเยอะมาก ร้อน ก็ไม่ร้อนมากช่วงนี้อากาศเย็นๆเอ้ยอากาศไม่เย็นอากาศกำลังดีนะครับช่วงหกโมงเย็น ไหนดูซิมีใครคุยอะไรกับเราบ้าง อึ๊บสวัสดีทุกคนและเด็กๆสวัสดีครับ ซอยสิบสองครับ <laughs> ใช่แล้วครับ นี่ทุกคนก็จะรู้จักบ้านเรา ควินน่ารัก ควินกำลังหอบแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปกินน้ำ ให้ควินพาออกกำลังกายแต่เราไม่รู้สึกว่าเราได้ออกกำลังกายเลย นะควินนะ ไหนมาคุยกับเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆว่าไงมั่ง สวัสดีครับสวัสดี พี่ควินก็อ้วน พี่ควินไม่อ้วน พี่ควินหุ่นดีครับ ป้าระวังนั่งทับอึโมนะ อีกอยู่อีกจุดหนึ่งนี้ตอนนี้รอทิชชู่อยู่ตอนนี้กำลังไปหยิบทิชชู่มา ทิชชู่ยังไม่ถึงเลย โอ้ยออกผอมลงตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะ เลี้ยงควินแทนที่จะได้ผอมเนาะก็กลายเป็นว่าแม่เอาจักรยานมาให้ แล้วก็ให้ควินลากจักรยาน เราก็เลย ไม่ได้ผอมเลยควิน มานั่งคุยกันก่อนดิไหนมีใครอยากคุยอะไรกับเราบ้าง ไหนใครอยากถามอะไร พี่ควินหอบแหกแต่หุ่นดีค่ะใช่พี่ควินหุ่นดีนะจริงๆพี่ควินไม่อ้วนนะพี่ควินแค่อ้วนขนเฉยๆดูดิพี่ควินคือแบบทรงดีมากเลย ดูดิ ปะ ชอบที่พาน้องร้องเพลงจังช่วงนี้มีเพลงอะไรให้น่าสนใจจะให้ร้องปะ เดี๋ยวกลับไปร้องที่บ้าน Into the unknown Into the unknown Into the unknown ควินแกไปมองบ้านเขาทำไมแกจะเข้าบ้านเขาหรือ เห็นดูสิ ไปมองบ้านเขาทำไม น่ารักทั้งพ่อกับลูกเลยขอบคุณครับ ที่เราต้องติดกันตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้โมอึครับเราต้องกำลังรอทิชชู่อยู่ ไหนดูซิใครคุยกับเราบ้าง พี่ควินหนูมองอะไรอะลูก พี่ควินอายุกี่ขวบคะ พี่ควินมีห้าขวบแล้วครับ แล้วก็เพิ่งห้าขวบเมื่อเดือนกุมภา ปีหน้าจะทำหมันแล้วแต่ขอมีลูกสักตัวหนึ่งเนาะแบบว่าเลี้ยงลูกหนูสักตัวหนึ่งเนาะแล้วหนูค่อยไปทำหมันโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหม นี่ใครเจอพี่ควินเดี๋ยวให้กอด ให้กอดพี่ควินเลยอืมจามแล้ว ให้กอดพี่ควินหนึ่งที พี่ควินหนูไปไหนอะ เห็นพี่ควินแล้วนึกถึงน้องชายที่บ้านเลยค่ะน้องชายที่เป็นเป็นหมาใช่ไหมครับ ป้ามัดผมหน่อยไหม <laughs> ผมป้าไม่ยาว นี่ยังไม่ยาวนะเนี่ย นี่ พี่ควิน นั่งลงด้วยกันก่อน โอ้โรมิโอมา พี่เปาเอาโรมิโอมาด้วย โรมิโอ โรมิโอตัวแสบ แสบสุดในบ้านแล้วโรมิโออ่ะ พี่ควิน ชอบมุมนี้พี่ควินมากเลยดูดิหน้าเหมือนกันไหม ใครก็ได้แคปแคปรูปนี้ส่งมาให้หน่อย จะเอาไปลง ไอ จี แคปรูปนี้ส่งมาให้หน่อยครับ ใครมา
จับก่อนเก็บอื้อก่อน
อ่าเก็บอื้อก่อนเก็บอื้อก่อนใครมาโรมิโอ
ไหนอ่ะ
โรมิโอมา
ตรงนี้เหรอ
ได้แค่นี้แหละ นิดเดียวใครมาเดี๋ยวดูสิ โรมิโอมา <laughs> โรมิโอตัวแสบ ตัวแสบที่สุด
แค่นี้เหรอ
แค่นี้โมมันอืดนิดเดียว โรมิโอเนี่ยเป็นหมาที่จูงยากมากเพราะว่าโรมิโอเคยผ่าตัดขาด้วยนะครับ เคยผ่าตัดขาตรงนี้
ตื่นนิดเดียว
เออ จะได้ถูกไหมนั่นน่ะรอเก็บอืดโรมิโอเลย
ไปเอามันมา
ใช่ป่ะถ้าจะจูงจะจะไม่ได้ปั่นจักรยานต้องถือกล้องด้วย ถ่ายให้มันดีๆนะถ่ายให้มันเห็นของข้างในด้วย ให้เห็นภาพในกล้อง เฮ้ยเราปิดแฟลชก่อนตอนนี้เปิดแฟลชอยู่
เป็นยังไงอะ เดี๋ยวแล้วแล้ว
ปิดได้ไหม
เออ อืมเห็นแล้ว
ปั่นจักรยานกับป๊าไหม
อย่าเหยียบเท้าป๊าป๊าสิ ไปโรมิโอไป
เราไม่อยากอยากปั่นจักรยานเหรอลูก เพราะจะปั่นเร็วๆเอาพี่วินนำนำเราไม่อยากไป ไป ไปด้วยกัน ไป โรมิโออยากเล่นเหรอโอ้ยอุ้ยอุ้ยควินใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นว้ายวินวิน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกมานี่ มานี่ลูก หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน มา แป๊บนึงลูกหยุดก่อน ไป ไปเดินไป
เอ๊ะให้ว่ามันจักรยานไหมเดี๋ยวกายถ่ายให้
เอามาวิ่งเลยไปสองตัว เดินหลบไปหลบ
ได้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 
หลบรถก่อน
อ่าหลบรถหลบรถ มาให้กายจูงสองตัวไหม ไปหาเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นภาพในตอนไลฟ์เห็นตอนกายกำลังวิ่งปะ เห็นตอนเห็นกายตอนเห็นตอนเห็นตอนขึ้นวิ่งปะ
เห็น
ไป
กินเหนื่อยแล้ว เออ เอาควินเก็บเรา มอลลี่เขาจะมามาวิ่งเข้ามา
มานอนไม่ยอมหากัน
เมื่อกี้ถ่ายแล้ว
ได้คุยกับเขาบ้างไหมเขาพิมพ์อะไรมาบ้างเนี่ย
ตากล้องน่าสงสาร
อะไรนะ
ออกตากล้องน่าสงสาร เอามอลลี่กับ พจมานมาวิ่งบ้างไหม
ก็จะมาเหรอก็ได้นะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาควินกับโรเมโอเก็บนะ
กายไปเก็บ ระวังระวังระวัง
มาได้มา
อ้าว มอลลี่ออกมาได้ไงอ่ะ ว่าไงลูก พจมานอยากวิ่งไหม โอ๊ต พจมานวิ่งไหม ไปเข้าบ้าน
เอามอลลี่กับพจมานเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวต้องเอามอลลี่ออกไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาพจมาน ระวังอย่าติด เออ อ่ะมอลลี่ออก มอลลี่มานี่มา ไป
เอา โรมิโอเข้าไปเก็บเลย
ไปพี่ควินเข้าเข้าไปอยู่ในบ้านหนูก่อนไป มาเร็วพี่ควินเข้าไปเร็ว เร็วป้าจะพาพจมานไปวิ่งละ เข้าไปอยู่ข้างในก่อนไป ฮะ เข้าไปอยู่ข้างในก่อนเดี๋ยวป้าเปิดแอร์ให้ ไปเข้าไปอยู่ข้างใน อ่ะป้าเปิดแอร์ให้นะ อ่ะโรมิโอเข้ามาด้วย โรมิโอเข้ามาก่อนเร็ว เข้ามาเร็วๆป้าจะพาพจมานออกไปเที่ยวบ้างเร็วๆออกมา ออกมา เร็วๆไปเร็ว เชิญเข้าบ้านป้าป้าเปิดแอร์ให้แล้วไปเข้าไปมีน้ำโรมิโอเข้าไปมีน้ำเร็วๆมีน้ำ เข้าไปเร็วๆ เชิญ พจมาน พจมานออกมาลูกป้าจะพาหนูไปวิ่ง พจไปวิ่งกัน ไปพจ พจมาเร็ว ป้าจะพาพจไปวิ่ง พจมาน หนูปวดฉี่ ไม่ข้างในอ่ะมันเปิดแอร์ไงพวกนี้ก็เลยอยากเข้าไปอยู่ข้างใน แต่โรมิโอก็จะแบบพอเข้าแล้วก็อยากออกออกแล้วก็อยากเข้าอะไรก็ไม่รู้พจมานมาเร็วป้าจะพาหนูไปวิ่งละ มาเร็ว มาเร็วป้าเร็วๆเลยนะ อุ้ยอยากไปวิ่งไหมไป ไปไปวิ่ง ไปเร็ว มาป้าจะพาไปวิ่งแล้ว โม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 อยู่ในบ้านเพราะว่าเมื่อกี้โมโมวิ่งเร็วมากก็เลยเอาเข้าบ้านไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ไปพดพดอึก่อนโอเค อึให้เสร็จลูก เควินอยู่ข้างใน เควินอาบูอยู่ข้างใน นี่ พวกนี้ไม่ได้ออกโมโนกี้หนูวิ่งแล้ว พาพจมานออกก่อน พี่ปางก็ถูดูดฝุ่นอยู่แต่เราออกเควินทุกวัน มาเดลูก อันย่าอยู่ในห้องนอนนะครับ พจมานเออเสร็จยัง มาเร็ว ไป ไป ไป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 วิ่งไปวิ่ง ไปหนูต้องเจอสังคมบ้างไปเร็ว โพสเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไม่อยากออกเหรอ โพสอะติดบ้านมากเป็นหมาติดบ้านออกมาแล้วก็จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย โพสไม่ชอบไปไหน นอกจากจะเข้าบ้านโพสเราไปวิ่งก่อนหนูไม่เข้าบ้านวันเนี้ย ไปไปจะพาหนูไปวิ่ง ไปไปไปวิ่ง ไปไปวิ่งกัน ไปไปวิ่งกัน ไป หนูชอบเข้าบ้านไม่หยุดเลยจะไปวิ่งกันแล้วนี่ ไป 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 มอลลี่ข้าแมว มอลลี่
เอากู้เอาไปเขาวิ่งด้วยกัน
อ่ะสองคนนี้จะเป็นคู่อริกันนะครับมอลลี่กับพจมาน
เอาสองคน เอาพจมานมาหรือจุงพจมาน เอาพจมานไม่ได้หรอก
เอามา มอลลี่แต่ไกลแต่ไกลจงมอลลี่เอง ไปพจหนูไปวิ่ง
เดินเล่นกับป๊า
ไปไปเดินเล่นกัน
เอาเราไม่เอาไปหรอ เอา
มันถ่ายไม่ได้
ไม่โดนเขา
ไม่มันเจอกันพอได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็นการพาพจมานมาเจอสังคม บ้างนะครับ นิ่งๆเดี๋ยววันนี้ลองให้แบบดมๆกันก็ได้นะพี่ป๊อป เพราะพจมานมันก็โอเคขึ้นแล้วอะ
อะไรใส่เสื้อผิดด้าน
จริงเหรอ ใครใส่ผิดด้านเหรอ พจน์มาเร็ว ทำไมมอลลี่ไม่ถูกกับพจน์คะ มันเหมือนเป็นสาวแสบทั้งคู่อะ มอลลี่กับพจมานอะ ไม่ถูกกันอะเพราะว่าแบบ พจมานมันไม่ถูกกับใครอยู่แล้วอะนอกจากเควินเหมือนเข้าใจหัวอกกันละกันนะพจมานกับเควินอะ พจน์ ไป
แล้วถุงขยะก็ไม่ได้เอามาแล้วเดี๋ยวก็ต้องเดิน
ไม่พจน์อือแล้วเมื่อกี้อือในบ้าน
ถึงในบ้านเลยเหรอ
เมื่ออือในสวน เมื่อกี้ก่อนออกมาพจน์อือ
เขาไม่ได้มา เขาไม่อยู่ด้านนี้
ไหน นี่ก็พออยู่ด้วยกันแบบใกล้ๆกันก็พอได้อยู่ ก็พอจะเฉียดเฉียดกันได้อยู่ หมู่บ้านใหญ่มากค่ะ เควินทะเลาะกับพี่ป้างทำไมคะลายลึกเหรอคะ เควินไม่ชอบใครก็ตามที่ถือเครื่องดูดฝุ่นครับความลับของเควินก็คือเควินเกลียดทุกคนที่ถือเครื่องดูดฝุ่น เพราะว่าเควินเกลียดเสียงเครื่องดูดฝุ่นครับผม นางไม่ชอบเสียงดัง นี่คือเหตุผลที่เควินไม่ชอบพี่ป้าง เพราะพี่ป้างเขาถือเครื่องดูดฝุ่นตลอดเวลา บ้านป้าไม่มีขนเพราะว่าพี่ป้างดูดฝุ่นตลอด รักทุกคนเลยจ้าเด็กๆน่ารักมากพจมานกับมอลลี่รักกันนะคะ ยากครับเจมอนอะ
หนูมานี่ไม่ไม่เออนะ
ไม่อือแล้วรถไม่อือแล้ว
รถไป รถแล้ว รถมา
เราอยากอยู่ตรงนี้เหรอ
เร็ว
เด็กๆที่บ้านก็เหมือนโรมิโอค่ะ เข้าเข้าออกออกห้องแอร์ทั้งวัน เออพอเข้าแล้วก็จะออก พอออกเสร็จก็จะเข้า งง ใครที่ชอบบอกว่าผมไม่รักพจมานนี้ไม่ใช่เลยนะ เพราะว่า พจมานที่มันแบบอยู่ด้วยกันกับคนอื่นไม่ได้เพราะว่านางกัด แล้วเราก็กลัวความปลอดภัยเฉยๆ จริงๆแล้วก็คือแบบ อาหารก็กินเหมือนกันทุกอย่างก็คือเหมือนกันหมด ให้เหมือนกันทุกอย่าง แค่ไม่ได้นอนในห้องนอนด้วยกันแค่นั้นแหละ พจมานเป็นหมาไทยมันจะมีความห่วงตัวเป็นพิเศษอ่ะ อืม
ไป
ไหนหนูจะอยู่หนูจะดมกันเป็นบุญตาให้ป้าเห็นได้ไหมลูก พี่ป๊อปเดี๋ยวเบรกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้ว ให้นางดมดมกันหน่อย พอดดมได้ไหมลูก
ผมนะ
ดมดมกันหน่อยลูก อ่ะอยู่ใกล้ๆกัน ดมดมกันดิ อืม อ่ะไปไปไป
รถไป รถเร็วมาวิ่งกัน วิ่งไป จอดวิ่งนะ
อ่ะไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วดูความ ตู้ตาของมอลลี่ดิ ตู้ตามากเลยลูก หนูวิ่งได้ตู้ตามาก เข้าไปไกลแล้วมอน หนูเข้าใจค่ะ ที่จริงป้ารักเท่ากันพจมานเขาโลกส่วนตัวสูง อีกอย่างพจแก่แล้วรักความสงบ ใช่ ถ้าเลี้ยงหมาจะเข้าใจนะ เพราะว่า เพราะว่า พจมันแบบแก่แล้วว่าเราจะไปปรับอะไรเขามากไม่ได้ แล้วพจป่วยด้วย เป็นแบบโรคหัวใจน้ำท่วมปอดเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลย เราก็เลยต้องเลี้ยงเท่าที่เราไหวด้วยแหละ ไอ้เท่าที่เราไหวเนี่ยก็เกินไหวด้วยนะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายพจมานสูงมาก ค่าตัวแพงกว่าทุกคนรวมกันในบ้านแล้วตอนนี้ ตั้งแต่รักษามา ในหมู่บ้านมีหมาเยอะไหมคะ เยอะครับ แทบจะทุกหลังเลี้ยงหมาครับผม เพราะว่าเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เลี้ยง เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เขาอยู่ในบ้านบ้านเดี่ยวกันเนี่ยเพราะเขาอยากเลี้ยงหมา ก็เลยทุกหลังก็ เกือบจะทุกหลังเลยอะมีหมาหมด แล้วดูตูดมอลลี่ดิ ดูตูดเธอ ตูดมอลลี่ใหญ่มาก นี่พี่ป้างทำห้อง พี่ควิน ตอนนี้พี่ควินไม่อยากออกแล้ว เอาพี่ควินอยากออกเหรอ ออกไปไหนอ่ะ หนูจะไปไหน หนูเพิ่งวิ่งเมื่อกี้เอง โรมิโอหนูเพิ่งวิ่งเมื่อกี้เอง จะไปไหนอีก ฮะ หนูเพิ่งมา เมื่อกี้ป้าปาเพิ่งเอาหนูมาไว้ในนี้เอง กินน้ำยัง กินน้ำหรือยัง มา อยากออกอีกแล้วเหรอ อืม อยากออกอีกแล้วโรมิโอ พี่ควินอยากออกไหม พี่ควินไม่อยากแล้ว พี่ควินบอกพอแล้ว แต่วิ่งแค่นี้ก็พอใจแล้วใช่ไหม ใช่ไหมควิน พอใจแล้วเนาะ อืม ป้าปิดแอร์ยัง ปิดเลย โอ้โห โรมิโอเป็นหมาที่ร่าเริงมาก นี่ขนาดเคยผ่าตัดขาไปแล้วเนี่ย ดูดิ เคยผ่าตัดมาแล้วนะ มอลลี่ เอ้ย โรมิโออ่ะ ไม่ออกแล้ว พามอลลี่วิ่งดีกว่า มอลลี่ปะ วิ่งกันต่อ ใช่ เพื่อนๆเราก็คุยกันได้เรื่อยๆนะ น่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวเราลาไปด้วยกัปตันควินแล้วกัน วันนี้เราไลฟ์กันแค่นี้นะครับ พอหอมปากหอมคอ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะจ๊ะ
ไหนครับบอกผมเออ
บ๊ายบาย เอาเอออีกแล้วเหรอเออหน้าบ้านตัวเอง
ยังไม่จะเออข้างนอกซ้ำ
บ๊ายบาย